แต่ละจิตวิญญาณเหมือนมนุษย์อีกเช่นกันมีโอกาสได้มาเกิดแล้วทุกคนยังอหังการเหมือนจิตเดิมที่ยังเป็นพญามารไม่เคยลดลาวาศอกอีกเช่นกันอยากสร้างกรรมสร้างเวรอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้สะใจเพื่อบารมีหรืออิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์หรือสิ่งใดที่เจ้าเจ้าเอาสิ่งเหล่านั้นมาใช้ในสิ่งต่างๆที่ภพภูมิต่างๆเจ้ายังติดตามจิตจิตของเจ้ามาเจ้ายังกระทำการเช่นนั้นอีกนี่แหละคือกรรมที่เจ้าไม่มีโอกาสได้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 เข้าถึงธรรมะไม่มีโอกาสได้ไปสู่สุคติได้เลยทางอบายภูมิทั้งสิ้นถึงได้บอกว่ามนุษย์เอ๋ยเกิดมาแล้วเกิดมาแล้วเสียชาติเกิดไปใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธองค์นำทางสาวกของพระองค์ลงมาจุตินำทางชีวิตให้การอุทิศผลบุญกุศลให้ให้ให้ทางแสงสว่างของเจ้าแล้วคือบุญกุศลที่แผ่ให้อุทิศให้กลับตัวกลับใจและไปสู่สุคติสัมปริยภพที่ดีหรือเป็นเทพเป็นพรหมเหมือนภพชาติต่างๆที่เคยเคยลงมาสร้างกรรมสร้างเวรนั่นเองคือทำผิดคำพลาดทุกสิ่งทุกอย่างคือความความอหังการคือความอยากได้อยากดีอยากมีอำนาจบารมีเนินเนิ่มมากมายเกินไปเจ้าถึงได้หลงเดินถือคำสรรเสริญเยินยอทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้าหลงผิดหลงทางนี่แหละกรรมกรรมตามเผ่าพันธุ์กรรมทุกสิ่งทุกอย่างคือกรรมของเจ้าเองที่สร้างที่ทำมาทุกสิ่งทุกอย่างถึงได้มาถึงวาระเวลาที่ทุกข์เข็ญทุกเวทนาเจ้าทุกขเวทนามากี่อสงไขยกี่ภพกี่ภูมิกี่ชาติแล้วจำคำนี้ของปู่ดาบสไว้เจ้าจะไม่มีโอกาสแล้วนอกจากชาตินี้ที่ให้โอกาสแล้วเจ้าจะไม่มีโอกาสได้ผุดได้เกิดอีกนงนรกอย่างอเวจีอย่างเดียวเจ้าจะต้องเอาบุญอกุศลอโหสิกรรมซึ่งกันและกันเท่านั้น